จากคลิปที่1นะคะเราได้รู้จักเล่มหน้าตาคู่มือการประกันคุณภาพการฝึกอบรมไปแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาลงสู่รายมาตรฐานต่างๆขออนุญาตนำสไลด์โดยอาจารย์จ่าสิบเอกดร.สมพรชูทองนะคะซึ่งท่านเคยมาเป็นวิทยากรให้กับงานประกันคุณภาพการฝึกอบรมนะคะและท่านก็ได้จัดทำสไลด์ซึ่งอ่านง่ายมากๆดีมากๆขออนุญาตนำมาต่อยอดนะคะเข้าสู่มาตรฐานที่1หลักสูตรและการจัดการฝึกอบรมนะคะซึ่งประกอบด้วย3ตัวชี้วัดโดยตัวชี้วัดที่1นะคะหลักสูตรมีความทันสมัยและมีประโยชน์ต่อกองทัพบกในตัวชี้วัดนี้ประกอบด้วย2เกณฑ์พิจารณาคือหลักสูตรมีความทันสมัย2คะแนนและเกณฑ์ที่2มีผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรมรุ่นที่ผ่านมา3คะแนนค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดของเกณฑ์กันเลยนะคะ สำหรับตัวชี้วัดที่1เกณฑ์ที่1หลักสูตรมีความทันสมัย2คะแนนเกณฑ์พิจารณาประกอบด้วย0คะแนนคือไม่มีรายงานในระบบหรือหลักสูตรอนุมัติเกิน5ปี1คะแนนรายงานในระบบหลักสูตรอยู่ในกระบวนการปรับปรุงพัฒนา มีการรายงานประชุมเห็นชอบหลักสูตรรอการอนุมัติส่วน2คะแนนนั้น รายงานในระบบหลักสูตรมีอนุมัติไม่เกิน5ปี นะคะมีการอัพเล่มข้อมูลเล่มแถลงหลักสูตรลงในระบบเอกสารครบถ้วนหรืออาจจะเป็นการขออนุมัติเปิดหลักสูตรก็สามารถรวบรวมลงในข้อนี้ได้นะคะ และสำหรับเกณฑ์พิจารณาที่2หลักสูตรนะคะมีเป็นประโยชน์นะคะพิจารณาได้จากมีผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรมในรุ่นที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมานะคะในข้อนี้ประกอบด้วย3คะแนนเกณฑ์พิจารณาก็คือถ้า0คะแนนคือไม่มีการรายงานในระบบไม่มีผลประเมินนะคะ1คะแนนมีการรายงานในระบบ มีหลักฐานการติดตามผลการปฏิบัติงานมีผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรมรุ่นที่ผ่านมา แต่อาจจะยังมีน้อย และสำหรับการที่จะได้2คะแนนนั้นนะคะก็คือมีรายงานในระบบมีหลักฐานการติดตามผลการปฏิบัติงานมีผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรมรุ่นที่ผ่านมา จำนวนร้อยละ50ถึง70หรือครอบคลุมกลุ่มผู้สำเร็จการฝึกอบรมทุกกลุ่มนะคะ และผลการประเมินรายบุคคลเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรคือไม่น้อยกว่าร้อยละ50ของแบบประเมินข้อมูลที่ตอบกลับนะคะอันนี้จะได้2คะแนนและ3คะแนนนั้น มีรายงานในระบบ มีหลักฐานการติดตามการปฏิบัติงาน มีผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรมรุ่นที่ผ่านมา อันนี้จำนวนแบบประเมินที่ตอบกลับร้อยละ 70% ขึ้นไป หรือครอบคลุมกลุ่มผู้สำเร็จการฝึกอบรมทุกกลุ่ม และผลการประเมินรายบุคคลเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของแบบประเมินข้อมูลที่ตอบกลับ ต่อมานะคะ ในตัวชี้วัดที่ 2 การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในหลักสูตร ซึ่งมีเกณฑ์พิจารณา 2 เกณฑ์ด้วยกัน เกณฑ์แรก มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ เชิงรุก Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้ในฐานการทำงาน หรือ Work Based Learning ในหลักสูตร ข้อนี้ 2 คะแนน และข้อที่ 2 มีการประเมินผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นระยะก่อน ระหว่าง และหลังการฝึกอบรม การจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนา การจัดการฝึกอบรมหรือหลักสูตร ซึ่งข้อนี้ 3 คะแนนนะคะ มาลงรายละเอียดเกณฑ์พิจารณากันค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่ 2 การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในหลักสูตร มีเกณฑ์พิจารณาข้อแรก 1. มีกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ หรือการจัดการเรียนรู้ใน ฐานการทำงาน Work Based Learning ในหลักสูตร สำหรับเกณฑ์พิจารณาเรามาดู เลยนะคะว่า0คะแนนคือไม่มีการรายงานในระบบ ไม่มีการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติหรือว่า Active Learning 1 คะแนน มีการรายงานในระบบ มีกิจกรรมเรียนรู้แบบ Active Learning หรือ การจัดการเรียนรู้ในฐานการทำงานอย่างน้อย 3-5 กิจกรรม หรือ 5 วิชาในหลักสูตรนะคะ มีการแสดงเอกสารหลักฐานนะ และหากเป็น 2 คะแนนล่ะคะ จะต้องเป็นอย่างไร 2 คะแนนก็คือมีกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning หรือ Work Based Learning มากกว่า 5 กิจกรรม หรือ 5 วิชาในหลักสูตรนะคะ นี่ชัดเจนนะคะ ก็จะได้ 2 คะแนนนะคะ และต่อมานะคะ ตัวชี้วัดที่ 2 เกณฑ์ที่ 2 มีการประเมินผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นระยะก่อนระหว่างและหลังการฝึกอบรม จัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการฝึกอบรมหรือหลักสูตรนะคะ อันนี้ให้ความสำคัญกับการประเมินผู้เรียนนะคะ อย่างเช่น เรื่องของ pre-test post-test นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเมินก่อนระหว่างและหลังนะคะ ข้อนี้ 3 คะแนนนะคะ 0 คะแนนก็คือไม่มีการรายงานในระบบ 1 คะแนนนะคะ มีการรายงานในระบบ มีหลักฐานแสดงนะคะ แต่อาจจะห่วงมีแค่ก่อน ระหว่างหรือหลังอาจจะมีแค่ 2 ห่วงนะคะสำหรับ 2 คะแนนล่ะเป็นอย่างไร 2 คะแนนนะคะก็จะมีหลักฐานแสดงวิธีการประเมิน ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอย่างน้อย 2 ห่วง อาจจะเป็นก่อนระหว่างหรือหลัง และมีการนำผลประเมินไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการฝึกอบรมนะคะ ถ้ามีการแสดงนะคะจะสังเกตเห็นว่ามีการนำผลประเมินไปพัฒนานะคะ ข้อนี้จะเป็น 2 คะแนน มาข้อที่3มา 3 คะแนนจะต้องมีอะไรบ้าง 3 คะแนนนะคะจะต้องมีหลักฐานแสดงวิธีการประเมินผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้ง 3 ระยะคือก่อนระหว่างและหลัง และมีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาจัดการฝึกอบรมหรือหลักสูตรนะคะ มาดูต่อกันนะคะ กับมาตรฐานที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 3 คือมีกิจกรรมและเนื้อหาวิชาตามนโยบายกองทัพบกในหลักสูตร ซึ่งมีเกณฑ์พิจารณา 1 เกณฑ์พิจารณานะคะในเกณฑ์พิจารณานั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยประกอบด้วย 5 คะแนนเลยนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเราดูที่คะแนนที่ 5 คะแนนเลยนะคะ ต้องมีอะไรบ้างสำหรับ 5 คะแนนต้องมีการรายงานในระบบ มีกิจกรรมตามนโยบายตามความเหมาะสมของหลักสูตร โดยจัดสรรรายวิชาให้มีความเหมาะสมและไม่กระทบต่อหลักสูตร อย่างน้อยกิจกรรม มีการแสดงเอกสารหลักฐานการจัดกิจกรรม มีผลการประเมินกิจกรรมตามจำนวนกิจกรรมที่รายงาน และสิ่งสำคัญนะคะ ควรที่ต้องมีการแสดงถึงความเชื่อมโยงของผลการจัดกิจกรรมตามนโยบาย ที่ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ตามนโยบายของกองทัพบก ซึ่งหากมีครบก็จะได้ 5 คะแนน